สวัสดีครับเชฟเวลเมอร์นะครับที่นี่รายการนะครับเชฟช่วยคิดครับ ทุกๆคนไม่ต้องคิดนะครับเชฟช่วยคิดให้ครับ กับภารกิจใหม่ ความท้าทายใหม่รอเราอยู่ I would like to wish everyone that participate in this vegetarian festival coming soon, in this few months' time, you also have a healthy to fight the pandemic. 希望大家นะครับจากเจให้อร่อย สิ่งที่เก่งฮองครับ ขอให้ทุกๆคนนะฮะทานให้มีความสุขมากๆเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเชฟช่วยคิดนะครับ ยังอยู่ที่เทศกาลเจอยู่นะครับ เมนูของเชฟเวลเมนช่วยคิดให้นะครับ ชื่อว่ามะเขือม่วงนะครับไฮโปรตีนนะครับ อย่างนี้เลยไฮโปรตีนนะครับใครบอกว่ากินเจนะครับ เราจะมีโปรตีนไม่ได้นะครับ so เมนูวันนี้นะครับ จะเป็นเมนูที่เน้นโปรตีนเป็นหลักโดยที่มีตัวช่วยนะครับ นอกจากโปรตีนมาจากถั่วอยู่แล้วนะครับ เราจะมีของ Imperial Plant Sterol Spread นะครับ so อันนี้เหมือนกันนะครับ ใช้งานง่ายๆนะฮะเปิดขึ้นมานะครับ เปิดฝาใช้ได้เลยนะครับ เก้ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราผัดถั่วก่อนนะครับ ใช้ plant sterol Spread นะครับจาก Imperial นะครับ กระทะไม่ต้องร้อนมากเหมือนเดิมนะครับ นอกจากมาทาขนมปังไปแล้วนะครับ มาผัดอาหารก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นถั่วกระป๋องนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ เกลือพริกไทยนะครับ เหมือนกันนะฮะสมมติเราชอบหวานก็ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่งได้นะครับ ผงยี่หร่าหน่อยหนึ่งนะครับ ผง turmeric นะครับ โอเค อันนี้คือเสร็จแล้ว ต่อไปนี้ผมจะจี่มะเขือม่วงนะครับ ใช้ plant sterol Spread จาก Imperial นะครับ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เกลือพริกไทยนะครับ ใส่บนที่กระทะก็ได้นะ เสร็จปุ๊บก็ใส่มะเขือม่วง รีบๆใส่เข้าไป มะเขือม่วงนะครับ ดูดสเปรดเข้าไปอย่างนี้จะอร่อยนะครับ มะเขือม่วงเสร็จแล้ว แล้วก็วางอยู่ที่นี่นะครับ เสร็จแล้วครับมะเขือม่วงนะครับไฮโปรตีน